สวัสดีครับเช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวอีกแล้วครับดูเวลาโอเที่ยงพอดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเที่ยว ข้าวโพดของไทย ตามผมมาอีกแล้วครับตามมาเด้อเฮละโลโฮละเลเรามาเที่ยวครับเดี๋ยวหยุดก่อนที่เราจะ ไปดูสวนข้าวโพดเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเจ้าของสวนก่อนครับว่าเขาชื่ออะไรตามมาครับ ครับผมสวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อเกษตรกร
ครับผมนาคเจริญพรครับ
ครับผมแล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่อยู่ทำหมู่11ครับ
11ตำบล
ตำบลท่าบุญมีครับ
อำเภอ
อำเภอพนัสอำเภอเกาะจันทร์ครับ
อันนี้จังหวัด
จังหวัดชลบุรีครับ
อ๋อจังหวัดชลบุรีครับผมแล้วอันนี้พี่ได้มีโอกาสรู้จักกับโสมแดงใครเป็นคนแนะนำครับ
คุณหมวยครับ คุณหมวยครับนี่ครับ
อ๋อคุณหมวย
คุณหมวยครับ
นี่ครับอันนี้คุณหมวยครับครับผมเอาหมวยนี่ชัดเจนครับ พูดน้อยครับแต่ต่อยกระจายเลยครับตอนนี้ไปทุกที่ครับผมแล้วอันนี้ตอนเนี้ยข้าวโพดเนี่ย ผมอยากจะทราบว่าพี่ฉีดโสมแดงกับอะมิโน
ครับ
ไปกี่เที่ยวแล้วครับ
สองเที่ยวครับ
สองเที่ยว
ครับ
สองเที่ยวแล้วโอ้ยทำไมมันงามอย่างนี้ล่ะแล้วปุ๋ยที่ใส่ไปกี่เที่ยวครับ
ปุ๋ยใส่เที่ยวเดียวครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ
โอ้ต้นก็นะแค่นี้เองนะ
ครับผม
ฉีดโอ้มันก็นิดเดียวเดียว
ครับ
โอ้แล้วมันงามแล้วฉีดที่ไปสองเที่ยว
เพิ่งฉีดสองเที่ยวครับ
โอ้โหพี่น้องเกษตรกรครับ <laughs> นี่คุณพี่อะไรนะ
นาคเจริญพรครับ
คุณพี่นาคครับต้นขนาดนี้ครับเที่ยวเดียวและฉีดโสมแดงหวาแดงอะมิโนไปสองเที่ยวพี่น้องเกษตรกรมาดูข้าวโพดว่ามันงามยังไงมาดูครับนี่ผมจะให้ดูครับพี่บุญนาคช่วยดูครับ
นี่ครับนี่ครับดูครับ
ครับ
ดูลำต้นได้เลยครับ
นี่เราดูลำต้นสังเกตที่ลำต้นครับ
แล้วดูใบครับ
สังเกตที่ลำต้นแล้วดูใบครับ
ครับดูใบครับ
โอ้โหใบมันใหญ่แล้วเงามากนะ เห็นไหมครับนี่ดูครับนี่ใบดูขนนี่อย่างเงี้ยครับขนมันเยอะ พวกแมลงอะไรมันจะ แล้วสังเกตดูว่านี่ครับผมจะให้ดูนี่ถามว่าอ๋อทำไมถึงโตไวก็สังเกตดูที่รากครับดูรากต้องดูที่รากด้วยว่าทำไมครับข้าวโพดถึงโตไวมันถึงงามก็รากมันเยอะนะขนาดนี้ใหญ่นะขนาดนี้ รากมันยาวใหญ่ดูครับทุกต้น เนี่ยครับถ้าฉีดโสมแดงรากจะออกแบบนี้ครับมันกินอาหารได้ดีครับและตัวนี้ มันจะไปช่วยขยายในลำต้นครับหลอดอาหารนะครับ ทำให้พืชกินอาหารได้ดีเพื่อโตไวโตเร็วเอ๊ะแล้วนี่มันเป็นข้าวโพดอะไรครับพี่
ข้าวโพดไก่ครับ
อ๋อข้าวโพดไก่เอ๊ะปกติข้าวโพดไก่นี่ต้นมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ใช่ไหมโอ้ตอนนี้สุดยอดจริงๆครับดูครับดูพี่น้องเกษตรกรดูครับโน่น ใบใหญ่อันนี้ใบใหญ่เขาเรียกว่างามใบตั้งครับนี่ครับดูโอ้โหงามใบเขียวใบใหญ่ใบตั้ง ครับ เป็นไงครับผมอยากจะให้คุณพี่บุญนาค ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดว่าใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างไรช่วยลดต้นทุนอย่างไรครับสักเล็กน้อยครับ
ครับ ใช้โสมแดงนี่ประหยัดปุ๋ยครับ ผมใส่แค่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะครับนี่ ตั้งแต่ต้นขนาดนี้ แล้วผมฉีดไปแค่2 ครั้ง
โอ้โห
แล้วดูต้นดูใบครับ ดูรากครับ นี่ครับโสมแดงครับ
ชัดเจนจริงๆครับโอ้เป็นไงครับนี่ครับผมไม่ได้พูดเองนะครับแต่คุณพี่บุญนาคยืนยันเลยครับว่าโอ้โหมันประหยัดต้นทุน
นี่ครับนี่ครับ ที่ผมใช้ครับ
นี่ชัดเจนไหมครับ ใส่ปุ๋ยเที่ยวเดียวแต่งามขนาดเนี้ย
ครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรลองตัดสินใจใช้ดูครับแล้วท่านจะบอกว่าโอ้โหมันสุดยอดจริงๆ ครับชัดเจนไหมครับ อันนี้ก็ครับผมก็ สุดท้ายนี้ผมอยากจะขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆ
ครับผม
จากพี่บุญนาคครับผมและยังไม่ได้แนะนำตัวอันนี้คือท่านเอ็ดดี้อุไรวงศ์วดีครับแม่ทั
สวัสดีค่ะ
พพนัสนิคมครับแล้วอันนี้ท่าน
สวัสดีค่ะ
ดากอนสมพงษ์วงศ์วดีครับอันนั้นท่านอันนี้อาหมวยครับอันนี้แฟนมันแท้เลยครับตัวนี้พาลุยเต็มที่ครับ ครับผมก็หน้าเน็ตเวิร์ดที่ประดิษฐ์โสมแดง อาหารชูกำลังพืชมาช่วยเกษตรกร ครับผมได้ปรับสภาพดินฟื้นฟูดินทำให้พืชเจริญเติบโตไว ออกผลดกออกผลดีถ้าเป็นข้าวโพด ใหญ่ยาวสุดปลายซังครับครับผมก็ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโสมแดง
คนนั้นโชคดี ผมแดง
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จนโอ้ เยี่ยม เยี่ยม